5 เรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี 1939 ถึง 1945 เป็นความขัดแย้งที่ส่งผลกระทบต่อทุกมุมโลก มีประเทศเข้าร่วมมากกว่าสงครามใดๆที่เคยเกิดขึ้น มันเป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับอุดมการณ์ การเมือง เทคโนโลยี และความโหดร้ายที่ไม่อาจลืมเลือนได้ จากการเริ่มต้นด้วยการรุกรานโปแลนด์ของเยอรมนี ไปจนถึงการใช้ระเบิดปรมาณูเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ สงครามครั้งนี้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล 1. จุดเริ่มต้นของสงคราม การบุกโปแลนด์ของเยอรมนี ก่อนที่สงครามจะเริ่มต้น ฮิตเลอร์ได้ลงนามในข้อตกลงกับสหภาพโซเวียตที่เรียกว่าสนธิสัญญาโมโลตอฟ ริบเบนทรอฟในเดือนสิงหาคมปี 1939 ข้อตกลงนี้เป็นการตกลงแบ่งโปแลนด์ออกเป็นสองส่วน ระหว่างเยอรมนีกับสหภาพโซเวียต เยอรมนีจะเข้ายึดครองโปแลนด์ทางตะวันตก ขณะที่โซเวียตจะควบคุมดินแดนทางตะวันออก สนธิสัญญานี้ไม่เพียงแต่รับประกันว่าโซเวียตจะไม่ต่อต้านเยอรมนีในกรณีที่มีการโจมตีโปแลนด์ แต่ยังเปิดโอกาสให้เยอรมนีสามารถมุ่งเน้นกำลังทั้งหมดไปที่การรุกทางฝั่งตะวันตก โดยไม่ต้องกังวลภัยคุกคามจากรัสเซีย ในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ 1 กันยายน ปี 1939 กองทัพเยอรมนีได้บุกเข้าโปแลนด์จากทางตะวันตก โดยใช้กลยุทธ์สงครามสายฟ้าแลบ ซึ่งเป็นการโจมตีที่รวดเร็วและรุนแรง กองทัพโปแลนด์พยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ แต่พวกเขามีอาวุธและเทคโนโลยีที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับกองทัพเยอรมนี นอกจากนี้เมื่อวันที่ 17 กันยายน ปี 1939 กองทัพโซเวียตบุกโปแลนด์จากทางตะวันออกตามข้อตกลงกับเยอรมนี ทำให้โปแลนด์ต้องเผชิญกับการโจมตีจากทั้งสองทิศทาง ภายในเวลาไม่ถึง1 เดือน วอร์ซอเมืองหลวงของโปแลนด์ก็ตกอยู่ในมือของนาซี โปแลนด์ถูกแบ่งออกตามแผนที่เยอรมนีและโซเวียตได้ตกลงกันเอาไว้ ประชาชนโปแลนด์หลายล้านคนถูกบังคับให้อยู่ภายใต้การปกครองของผู้รุกราน และเผชิญกับการกดขี่และการปราบปรามอย่างรุนแรง การบุกโปแลนด์ของเยอรมนีไม่ได้เป็นเพียงแค่การรุกรานประเทศหนึ่ง แต่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผลักดันให้ทั้งโลกเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ อังกฤษและฝรั่งเศสไม่อาจเพิกเฉยต่อการกระทำของฮิตเลอร์ได้อีกต่อไป ทำให้ยุโรปเข้าสู่ความขัดแย้งที่กินเวลายาวนานถึง 6 ปี และฆ่าชีวิตผู้คนนับ 10 ล้าน การรุกรานโปแลนด์จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่เปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลและแสดงให้เห็นถึงพลังของยุทธวิธีสงครามสมัยใหม่ที่ทำให้การรบเปลี่ยนไปจากรูปแบบเดิมอย่างสิ้นเชิง 2. ยุทธการที่เพิร์ลฮาร์เบอร์จุดเปลี่ยนของสงครามในแปซิฟิก เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 1941 ได้กลายเป็นวันที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลเมื่อกองทัพญี่ปุ่นเปิดฉากโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ในหมู่เกาะฮาวายของสหรัฐ นี่เป็นการโจมตีที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้สหรัฐเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเต็มตัว ก่อนเกิดเหตุการณ์ญี่ปุ่นกำลังขยายอำนาจทางทหารและเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก โดยเข้ายึดครองจีน อินโดจีนของฝรั่งเศส และประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่การขยายอิทธิพลนี้ทำให้ญี่ปุ่นขัดแย้งกับมหาอำนาจตะวันตก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา เช้าวันที่ 7 ธันวาคม 1941 เวลา 7:55 น.เครื่องบินรบญี่ปุ่นจำนวนกว่า 350 ลำ จากกองเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่น บุกโจมตีฐานทัพเรือเพิร์ลฮาร์เบอร์ โดยไม่มีการประกาศสงครามล่วงหน้า แม้ว่าการโจมตีในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ ซึ่งเป็นกองกำลังสำคัญ กลับไม่ได้อยู่ในเพิร์ลฮาร์เบอร์ในขณะนั้นทำให้กองทัพเรือสหรัฐยังสามารถตอบโต้ญี่ปุ่นได้ในภายหลัง การโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์เป็นเหตุการณ์ที่นำพาสหรัฐเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองและเปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามไปอย่างสิ้นเชิง สหรัฐซึ่งเคยเป็นกลางและไม่ต้องการเข้าสู่สงคราม กลับกลายเป็นหนึ่งในมหาอำนาจที่เข้าร่วมสงครามทั้งในยุโรปและแปซิฟิก แม้ว่าญี่ปุ่นจะสร้างความเสียหายรุนแรงต่อสหรัฐในวันนั้น แต่ก็เป็นการตัดสินใจที่นำไปสู่จุดจบของตนเอง เพราะทำให้สหรัฐระดมทรัพยากรทั้งหมดเข้าสู่สงคราม และกลายเป็นกำลังสำคัญที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ของฝ่ายอักษะในที่สุด เพิร์ลฮาร์เบอร์จึงไม่ใช่แค่ยุทธการทางทหาร แต่เป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนเส้นทางของสงครามโลกครั้งที่สองและส่งผลกระทบต่อโลกไปอีกหลายทศวรรษ 3. วันดีเดย์การปลดปล่อยยุโรปจากนาซี วันดีเดย์หรือปฏิบัติการโอเวอร์ลอร์ดเป็นปฏิบัติการทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สองถูกวางแผนอย่างละเอียดโดยนายพลดไวท์ ดี ไฮเซนฮาวผู้บัญชาการสูงสุดของฝ่ายสัมพันธมิตร เป้าหมายก็คือเปิดแนวรบด้านตะวันตกในยุโรปและผลักดันกองทัพเยอรมนีออกจากฝรั่งเศส การโจมตีที่ประสบความสำเร็จในวันนี้ช่วยพลิกสถานการณ์ของสงครามและเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของนาซีเยอรมนี วันที่ 6 มิถุนายน 1944 กองกำลังสัมพันธมิตรเริ่มปฏิบัติการบุกขึ้นฝั่งที่ชายฝั่งนอร์มังดี โดยใช้กำลังทหารกว่า 150,000 นายจากสหรัฐ สหราชอาณาจักร แคนาดา และประเทศสัมพันธมิตรอื่นๆ ปฏิบัติการนี้ถือเป็นการยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ การต่อสู้บนชายหาดนอร์มังดี เป็นหนึ่งในการรบที่ดุเดือดที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเฉพาะที่ชายหาดโอมาฮาซึ่งเป็นจุดที่ทหารอเมริกันเผชิญกับการต่อต้านอย่างหนักจากเยอรมนี โดยชายหาดโอมาฮาถูกป้องกันโดยป้อมปราการเยอรมนี เครื่องกีดขวาง และปืนกลจำนวนมาก ทหารอเมริกันจำนวนมากถูกสังหารขณะลงเรือหรือขึ้นฝั่ง ฝ่ายสัมพันธมิตรเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในชั่วโมงแรกของการรบ แม้แต่การถูกโจมตีอย่างหนัก แต่กองกำลังสัมพันธมิตรสามารถต้านทานและยึดชายหาดได้ในช่วงบ่ายของวันเดียวกัน วันดีเดย์เป็นมากกว่าการรบทางทหาร แต่มันคือการเสียสละของเหล่าทหารเพื่ออิสรภาพของยุโรป ความกล้าหาญของทหารสัมพันธมิตรที่บุกขึ้นฝั่งในวันนั้น เป็นสิ่งที่นำไปสู่การปลดปล่อยยุโรปจากเผด็จการของนาซี และเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง 4. การล่มสลายของนาซีเยอรมนีและการฆ่าตัวตายของฮิตเลอร์ ในเดือนเมษายนปี 1945 กองทัพแดงของโซเวียตได้มาถึงกรุงเบอร์ลิน และเริ่มปฏิบัติการโจมตีขั้นเด็ดขาด เพื่อโค่นล้มรัฐบาลนาซี การรบในเบอร์ลินเต็มไปด้วยความรุนแรงและทำให้เกิดการสูญเสียอย่างมหาศาล อาคารบ้านเรือนพังทลาย ถนนเต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และพลเรือนต้องเผชิญกับความโหดร้ายของสงคราม ในขณะเดียวกัน ฝ่ายสัมพันธมิตรจากฝั่งตะวันตก เข้ายึดเมืองสำคัญหลายแห่งของเยอรมนี เช่นโคโลน ฮัมบูร์ก และมิวนิก กองกำลังนาซีที่เหลืออยู่ไม่สามารถต้านทานการรุกของศัตรูได้อีกต่อไป เมื่อสถานการณ์เลวร้ายลง Adolf Hitler ผู้นำแห่งนาซีเยอรมนีได้หลบซ่อนตัวอยู่ในบังเกอร์ใต้ดินที่ตั้งอยู่ในกรุงเบอร์ลิน ขณะที่กองทัพโซเวียตเข้าใกล้ศูนย์กลางอำนาจของเขามากขึ้นเรื่อยๆ วันที่ 30 เมษายน 1945 ฮิตเลอร์ตระหนักว่านาซีเยอรมนีกำลังจะแพ้สงครามอย่างสิ้นเชิง และเขาปฏิเสธที่จะถูกจับเป็นเชลยโดยศัตรู ด้วยเหตุนี้ฮิตเลอร์และเอวาบราวน์คู่รักของเขาได้แต่งงานกันในบังเกอร์ และไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทั้งสองก็ได้ฆ่าตัวตาย โดยมีรายงานว่าฮิตเลอร์ยิงตัวเอง ขณะที่เอวาบราวน์กินยาพิษไซยาไนด์ศพของทั้งสองถูกเผาตามคำสั่งของฮิตเลอร์ เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูใช้ร่างของเขาเป็นเครื่องมือทางการเมือง 2 วันหลังการเสียชีวิตของฮิตเลอร์เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 1945 กรุงเบอร์ลินตกอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพโซเวียตอย่างสมบูรณ์ การเสียชีวิตของฮิตเลอร์และการล่มสลายของนาซีเยอรมนี เป็นจุดสิ้นสุดของหนึ่งในระบอบเผด็จการที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่สองทิ้งร่องรอยแห่งการทำลายล้างและความสูญเสียครั้งใหญ่ให้กับยุโรป และกลายเป็นบทเรียนสำคัญที่โลกจะไม่มีวันลืม หลังจากฮิตเลอร์เสียชีวิต รัฐบาลเยอรมนีที่เหลืออยู่ภายใต้การนำของคาร์ล เดอนิช ไม่สามารถต่อต้านได้อีกต่อไป ในที่สุด เยอรมนีประกาศยอมแพ้อย่างเป็นทางการในวันที่ 8 พฤษภาคม 1945 ซึ่งเป็นวันที่เรียกว่า Victory in Europe Day หรือวันแห่งชัยชนะในยุโรป 5. ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ จุดจบของสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากที่เยอรมนียอมแพ้ในเดือนพฤษภาคม 1945 ญี่ปุ่นยังคงต่อสู้กับฝ่ายสัมพันธมิตร และแสดงท่าทีว่าจะสู้จนถึงคนสุดท้าย ทำให้สหรัฐต้องหาทางยุติสงครามโดยเร็วที่สุด ประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนตัดสินใจใช้ระเบิดปรมาณู ซึ่งเป็นอาวุธที่พัฒนาในโครงการลับที่เรียกว่าโครงการแมนฮัตตัน 6 สิงหาคม 1945 เครื่องบินทิ้งระเบิด B-29 อีโนลาเก ทิ้งระเบิดปรมาณูลิตเทิลบอยที่เมืองฮิโรชิมา 9 สิงหาคม 1945 เครื่องบิน B-29 อีกลำทิ้งระเบิดแฟตแมนที่เมืองนางาซากิ ทำให้เมืองฮิโรชิมามีผู้เสียชีวิตกว่า 140,000 คน จากแรงระเบิดและผลกระทบจากกัมมันตรังสี เมืองนางาซากิมีผู้เสียชีวิตกว่า 70,000 คน แม้ว่าจะเป็นเมืองรองเป้าหมาย แต่สภาพภูมิประเทศช่วยลดความรุนแรงของระเบิดได้บางส่วน แรงระเบิดและคลื่นความร้อนมหาศาลจากระเบิดปรมาณูทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีหลายหมื่นคน และประชาชนที่รอดชีวิตก็ต้องเผชิญกับภาวะพิษกัมมันตรังสีในระยะยาว การทิ้งระเบิดปรมาณูทำให้ญี่ปุ่นตระหนักว่าไม่สามารถสู้รบต่อไปได้อีก จักรพรรดิฮิโรฮิโตะและรัฐบาลญี่ปุ่นตัดสินใจประกาศยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขในวันที่ 15 สิงหาคม 1945 ญี่ปุ่นประกาศยอมแพ้ ซึ่งวันนี้เรียกว่า Victory Over Japan Day หรือ VJ Day วันที่ 2 กันยายน 1945 ญี่ปุ่นลงนามในเอกสารยอมแพ้อย่างเป็นทางการบนเรือรบ USS Missouri ที่อ่าวโตเกียว ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ บทสรุปการเปลี่ยนแปลงของโลกหลังสงคราม การเริ่มต้นของยุคสงครามเย็น การใช้ระเบิดปรมาณูเป็นจุดเริ่มต้นของการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ ระหว่างสหรัฐและสหภาพโซเวียต ซึ่งนำไปสู่สงครามเย็นที่ดำเนินต่อไปนานหลายทศวรรษ การก่อตั้งสหประชาชาติ เพื่อป้องกันสงครามโลกครั้งใหม่ ประเทศต่างๆได้ร่วมกันก่อตั้งองค์การสหประชาชาติหรือว่า UN ในปี 1945 เพื่อส่งเสริมสันติภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศ ผลกระทบระยะยาวต่อญี่ปุ่น ญี่ปุ่นต้องผ่านกระบวนการฟื้นฟูภายใต้การดูแลของสหรัฐ และถูกบังคับให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ ห้ามไม่ให้ญี่ปุ่นมีการทหารเพื่อใช้ในเชิงรุก สงครามโลกครั้งที่สองเป็นเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกทั้งในแง่ของการเมืองและเทคโนโลยี บทเรียนจากสงครามนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อยุทธศาสตร์ทางทหารและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาจนถึงปัจจุบัน